เอาหนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ เอา สวัสดีค่ะ วันนี้พาอลิสน้อยมาเดินเล่นแถวฟัฟเฟิลทาล
Oh, danke schön.
บ้านเราเขาก็เรียกว่าชื่อเขาหรือเปล่าไม่รู้อลิสวิ่งกันก่อนเร็วอลิสวิ่งเคนเอาวิ่ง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 เหงามาม่าไม่ได้บอกให้หนูวิ่งมาม่าบอกให้วิ่งกัน ฮะ คนน่ะ เป็นก้าวอะ ฮะ ฮะ ไปไปเดิน เอาวิ่ง ไปไหนลูก จ๋า ฮะ ชอบแบบนี้ชอบอลิสหาเห็ดเหรอลูก ฮะ หาเห็ดเหรอ ไปเร็วมาเดินต่อเร็วๆของ เดินต่อเร็ว อนุสวัสดียัง สวัสดียังวันนี้ยังไม่ได้ทำเลย ไปคอม ผู้เฒ่าหน่อยเอ้ยเพิ่งแม่เอาหมวกขึ้นให้อีก ดึงหมวกให้ ไปไหนนู่นกุ้งมันดูป๊าป๊าดูนะดูป๊าป๊าหนูนะป๊าป๊าไปไกลแล้วไปเร็ว เอาหนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ เอา อะไร เอาใหม่เอาใหม่แล้ว
Ja, nimm.
ต่อสู้กับป๊าป๊าใหม่
Wie schlimm. Oh, du bist der große Stock, ja.
เหนื่อย
Oh, ist zu schwer.